สวัสดีค่ะ ป้า BamTourKinTiew วันนี้มากับวันฝนตกทำอาหารนะคะ อร่อยอร่อยแต่เช้าเลยจ้า ฝนตกทั้งคืนเลยนะคะ วันนี้ก็อีกทั้งวันเลยนะคะ วันนี้จะมาทำผัดแตงใส่ไข่นะคะ ผัดแตงใส่ไข่อร่อยอร่อยนะคะ ได้โปรตีนมีวิตามินครบ 5 หมู่นะคะ ทานด้วยกันนะคะ ขั้นแรกก็หั่นแตงทำความสะอาดแตงปอกแตงเรียบร้อยแล้วนะคะ สะเด็ดน้ำพักไว้นะคะ ตำกระเทียมเจียวกระเทียมเลยจ้า เจียวกระเทียมเลยนะคะ หอมๆนะคะ หอมไหมคะ หอมไหมคะ หอมออกนอกจอเลยใช่ไหมคะ อร่อยอร่อยค่ะ ฝีมือป้าแบมเองนะคะ อยากทานก็มากินด้วยกันนะคะ มากินด้วยกันค่ะ เมนูผัดแตงอร่อยอร่อย ตีไข่นะคะ 2 ฟองเองค่ะ ไข่ไก่นะคะ 2 ฟองนะคะ เทไปเลยจ้า ฝนตกไม่รู้จะทำอะไรนะคะ มีอะไรอยู่ในตู้เย็น เมนูรื้อตู้เย็นนะคะ วันนี้จัดไปจ้า เมนูรื้อตู้เย็นอร่อยมากเลยนะคะ ผัดแตงใส่ไข่ ผัดไข่ให้สุกก่อนนะคะ เสร็จแล้วค่อยเอาแตงลงนะคะ เราก็จะได้เมนูเลิศรส เมนูง่ายๆนะคะ เมนูอาหาร สูตรเด็ดเคล็ดไม่ลับง่ายๆสไตล์ป้าแบมนะคะ สุดยอด ใส่แตงไปแล้วจ้า ใส่แตงไปแล้ว แตงก็ครึ่งกิโลนะคะ ใส่ไปเลยจ้า อร่อยอร่อย หวานจากแตงนะคะ แตงสดๆธรรมชาตินะคะ อร่อยมากเลยค่ะ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ จนแตงเขาใสๆนะคะ ก็เป็นอันว่าตักเสิร์ฟได้ ผัดไปได้สักพักเราก็จะปรุงรสนะคะ ชอบเค็ม ชอบหวาน โรยพริกไทยนิดหน่อย อร่อยกำลังเหาะค่ะ เหมาะแต๊ๆเจ้า ลำแต๊ๆนะเจ้า ของกิ๋นปื๊นเมือง ของกิ๋นบ้านเฮา ของกิ๋นคนเหนือนะเจ้า ฝีมือคนเจียงใหม่เจ้า ป้า BamTourKinTiew นะเจ้า ป้า BamTourKinTiew นะเจ้า ช่วงนี้ก็บ่ได้ไปแอ่วไหน ก็ฝนตก กะว่าเดือนนี้จะปาไปแอ่วนะเจ้า ฝนมันตกเนี่ยนะเจ้า ลำแต๊ๆ เจ้า ลำขนาด ดูแลสุขภาพกั๋นตวยนะเจ้า ฝนก็ตก ฟ้าก็ฮ้องนะเจ้า ไปตางใดก็บ่ได้ลืมติดแมสนะเจ้า ใส่แมส ปรุงรสแล้วเจ้า ผงนัวนิดหน่อย น้ำปลานิดหน่อยนะคะ กลมกล่อมนะคะ น้ำมันหอยหน่อยนึงนะคะ นิดนึงนะคะ เหยาะๆ เข้าไปนะคะ อร่อยกำลังเหมาะนะคะ ใส่น้ำมันหอยด้วยนะคะ ซอสฝาเขียวนะคะ อร่อยเลยนะคะ หอมกลมกล่อม เหยาะน้ำตาลนะคะ 1 ช้อนชา 2 ช้อนชา โรยพริกไทยนิดนึง หอมๆ นะคะ สุดยอดเลยนะคะ เมนูนี้ แม่กิ๋นหยังก็ลำนะเจ้า ฝีมือป้าแบมเจ้า หมดเลยนะเจ้า หมดกระทะเลยนะเจ้า หื้อลูกสาวกิ๋นแล้วก็ห่อไปเยียะก๋านนะเจ้า ลำแต๊ๆ เจ้า เหมาะขนาดนะเจ้า FC ลองทำกิ๋นนะเจ้า อันนี้ก็แตงก็สุกแล้วเนาะ เฮาดูเปิ้น สีมันจะออกเข้มๆ หน่อยนะเจ้า อันนี้ก็ถือว่าใจ๊ได้ ตักเสิร์ฟได้นะเจ้า กิ๋นอร่อยเจ้า ลำแต๊ๆ เจ้า มากิ๋นตวยป้าแบมนะเจ้า ข้าวหุงฮ้อนๆ นะเจ้า ข้าวสวยร้อนๆ นะเจ้า เอาแตงนี่ราดนะเจ้า น้ำพริกน้ำป๋าเหียหน่อยก็ได้นะเจ้า ลำแต๊ๆ เจ้า เหมาะขนาดเลยเจ้า กิ๋นกับข้าวนึ่งก็ได้นะเจ้า คนมักข้าวนึ่งก็อิ่มเมินนะเจ้า ชมคลิปจบกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม ป้า BamTourKinTiew นะเจ้า บ่ได้ลืมกดกระดิ่งนะเจ้า กดกระดิ่งหื้อป้าแบมตวยนะเจ้า คลิปใหม่จะได้เด้งๆ ไปนะเจ้า จะได้บ่พลาดนะเจ้า ลงคลิปทุกวันนะเจ้า เวลา 15 นาฬิกา 21 นาฬิกานะเจ้า ช่วงนี้จะทำคลิปสั้นตวยนะเจ้า ดันยอดวิวเนาะ ทำคลิปสั้นนะเจ้า ฝากบ้านน้อยๆ หลังนี้ตวยนะเจ้า มากิ๋นตวยกั๋นนะเจ้า สุกแล้ว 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 มากิ๋นกั๋นได้เลยเจ้า ตักเสิร์ฟแล้วเจ้า ตักเสิร์ฟแล้ว ลำขนาดเจ้า ลำแต๊ลำว่า ขอบคุณทุกการติดตามนะเจ้า Thank you for watching my channel. Subscribe and follow me. Thank you. See you every day.
Take care and stay safe. Yummy, yummy. So delicious menu.